สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป random 2เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ในขณะที่ทุกคนเข้ามาพบเจอคลิปนี้นะคะ หากว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน เราก็จะได้ชี้แนะแนวทางและได้ เล่าเรื่องราวสู่กันฟังผ่านหน้าไพ่นะคะ พิมพ์ขออนุญาตนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้า ทุกๆท่านนะคะที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนาย ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิตให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ พิมพ์จะใช้ไพ่เลอนามองนะ ในการอ่านครั้งนี้นะคะ หากว่าเราสามารถสื่อสารเชื่อมต่อกันได้ขอให้เรื่องราวนะคะ เปิดเผยออกมา ว่าคุณกำลังอยู่ในสภาวะอารมณ์เช่นไรพบเจอเรื่องอะไรมาบ้างนะคะ ไพ่นี้จริงๆเปิดออกมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ เรื่องราวก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะพบเจอในเรื่องของ ความไม่ชัดเจนหรือว่า มันเคยประสบปัญหาในเรื่องที่คุณหาทางออกได้ยากนะคะ ถ้าคุณตกอยู่ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือที่มันไม่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวเขาที่แสดงพฤติกรรมที่ มันไม่ได้ แน่ชัดในเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ พิมคิดว่าตอนนี้คุณน่าจะ เริ่มที่จะหาทางออกได้แล้ว มันมีตัวเลือก ทางเลือกที่คุณ พูดผิดไม่ใช่ตัวเลือกนะคะมันเหมือนจะมีทางแยกสองทางเพื่อที่จะให้คุณเลือกที่จะเดินไป มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจเอาตัวเองออกมาจาก ความคิดที่ เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองคุณ จัดการชีวิตตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องแคร์คำพูดของคนอื่นโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองไม่ดีไม่ต้องกลัวว่าใครเขาจะมองเรามาแล้วแบบ ภาพลักษณ์เรามันจะ ดูแย่ดูด้อยดู ดูเป็นคนขี้แพ้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปคิดแบบนั้นนะคะ ขอให้คุณอะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองให้มากๆ มันเหมือนอารมณ์คุณอยากที่จะออกจากตรงนี้ อยากหาทางออกจากตรงนี้ แต่คุณก็รู้สึก กังวล รู้สึกกลัว ว่าตัวเองแบบ แล้วคนรอบข้างจะมองยังไง กลัวว่าเขาจะ สมน้ำหน้าเราไหมนะ เขาจะ ซ้ำเติมเราไหม อะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่คุณ เรียกว่า มันมีภาพ มันเป็นห่วงภาพพจน์ภาพลักษณ์ของตัวเองด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้พิมพ์ไม่แน่ใจว่า คุณอาจจะ ดีลอยู่กับคนที่ เขามีบุคลิกหน้าตาที่ ดี หรือว่าเป็นบุคลิกหน้าตาที่ดี เป็นคนที่ มีชื่อเสียง มี ฮอตนะคะ หมายถึงแบบว่า ดูฮอต ดู เป็นที่รู้จักกับคนมากมาย แล้วก็ ดูเหมือนตัวคุณน่ะ เหมือนเขาพราวอะ แล้วดูเหมือนตัวคุณเองอะ ได้คบกับเขาแล้วอะ ถ้าวันหนึ่งต้องเลิกกันไป ถ้าวันหนึ่งต้องจบกันไป กลัวว่าคนอื่นอะเขาจะสมน้ำหน้าเราอย่างเงี้ย กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราอะถูกทิ้งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อยากให้คุณอะเลิกกลัวเลิกกังวลนะคะ คุณน่ะ เป็นคนที่สดใสได้ ร่าเริงได้ โดยที่ตัวคุณเองไม่ต้องแบบ ไปสนใจคำนินทาจากคนอื่นเลยนะคะ คุณกำลังจะผ่านพ้นมันไป อีกไม่นานพายุนี้มันจะหายจางไปจากคุณ คุณกำลังจะ ได้เจอกับคำตอบ คุณกำลังจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองได้แล้วนะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนบางคนน่ะอาจจะดีลอยู่กับคนต่างชาตินะ น่าจะเป็นคนต่างชาติและหลายๆคน มันเป็นระยะทางความห่างไกลเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ ที่มันไม่ชัดเจนนะตรงนี้ก็คือเขาอาจจะเป็นคนทางไกล เป็นต่างชาติได้เลยนะคะ แล้วไม่ได้พบได้เจอกันบ่อยๆด้วยนะ ส่วนมากติดต่อกันผ่านโลกออนไลน์แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันช้ามาก มันไปแบบช้ามากๆเลยนะ แล้วมันดู ยังไงล่ะ มุมนึงก็เหมือนมีความหวังอะ อีกมุมนึงก็เหมือนมันไม่มีอะค่ะ มันทำให้ตัวคุณแบบเสียโอกาสในทางเลือกชีวิตของตัวเองด้วย เหมือนตัวคุณเองก็ต้องตัดสินใจแล้วนะตอนนี้นะคะว่าจะไปทางไหนดี แต่จริงๆแล้วทางออกที่พิมพ์เห็นทั้งสองทางที่คุณเลือกที่จะทำมันเป็นทางออกที่ดีนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะ ดิวอยู่กับคนที่ เขาแบบผ่านการแต่งงานมาแล้ว มีครอบครัวมาแล้ว อย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะ อายุเยอะกว่าคุณ หรืออายุแตกต่างกันเป็นไปได้ด้วยนะคะ หรือคุณ ตัวคุณเองที่อาจจะผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วนะ ถ้ายังไม่ได้แต่งงาน ไม่ใช่พิธีแต่งงานก็เป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วนะ เคยมีลูกมีสามีอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนแล้วนะคะ สิ่งที่พิมเห็น คุณกำลังจะผ่านพ้น คุณกำลังเข้มแข็ง คุณกำลัง เลือกทางออกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้แล้วนะคะ ทุกอย่าง กำลังมองเห็นหนทาง มองเห็นลู่ทางที่คุณจะเดิน มันชัดเจนมากขึ้นกว่าแต่ก่อน เพียงแค่คุณต้องออกจากความกลัว ออกจาก เรียกว่า ออกจากความกลัวนะถูกแล้ว ตัวเราคิดกังวลเอง คิดกังวลมากเกินไปเองนะคะ จริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่ มันมีแต่ความโชคดีอะ มันมีแต่ เรียกว่าถ้าเราออกจากมุมที่เราขังตัวเองไว้กับความคิดของเราเองอะ คุณจะมองว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากนะ ได้พบได้เจออะไรที่คนอื่นน่ะหาได้ยาก นึกออกไหมคะ คือแบบบางทีเราได้อะไรมาแบบง่ายๆแบบฟลุกๆก็ได้ แบบที่คนอื่นเขาไม่ได้มาง่ายๆเหมือนเราอะ แล้วคุณก็จะ คือคุณกำลังจะก้าวผ่านมันไปแล้วกับสถานการณ์ที่มัน ต้องหาทางออก ต้องเลือกหนทางให้กับตัวเองสักอย่าง กำลังจะผ่านพ้นนะคะ ถึงมันจะดูแบบ เชื่องช้า ถึงมันจะดูไม่ทันใจ มันไม่ได้ดั่งใจของคุณในบางครั้ง มันไม่มีใครห้ามหัวใจตัวเองได้แม้แต่ตัวเราเองอะค่ะ มันยังห้ามความคิดห้ามอารมณ์ความรู้สึกของเราเองไม่ได้เลย แล้วคนอื่นน่ะ เขาจะมากำหนดให้เราแบบเป็นผู้แพ้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เขาจะมามองว่าเราเป็น พวกขี้แพ้ โดนทิ้ง จะมาคอยสมน้ำหน้าเรา ก็อย่าให้เขาเหล่านั้นมามีผลกับความรู้สึกเรานะคะ ชีวิตเราเราเลือกเองได้ ถ้าเกิดเราตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีการพัฒนาไปข้างหน้า มันมองไม่เห็นปลายทางที่จะอยู่ ร่วมกันพัฒนากันไป ก็ เราจะเสียเวลาเสียโอกาส มันก็เท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่รอคุณอยู่ มันคือความโชคดี มันคือความโชคดี คือ มันคือโชคลาภนะคะ มันคือลาภผล ถ้าพูดในเรื่องของความรัก มันจะเป็นความรักที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะมองหาด้วยซ้ำ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ แล้วเร็วๆนี้นะ กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อใจมั่นใจได้เลย ประมาณ 3 เดือน 3 เดือนกว่าๆ 3 เดือนครึ่งนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยจะทำให้คุณเข้มแข็ง จะทำให้คุณแบบ กลับมาเป็นตัวของตัวเองได้อย่างมั่นคง แล้วคุณก็จะเลือกถูกคนด้วยนะคะ ความรักที่คุณกำลังจะได้เจอน่ะ มันจะเป็นความรักที่ เจอโดยบังเอิญ นะ แล้วเป็นความรักที่ดีด้วยนะคะ เป็นคนรักที่ดีอบอุ่น พร้อมที่จะปกป้องคุณ แล้วก็ไม่ได้แคร์ด้วยว่าที่ผ่านมาคุณไปพบไปเจออะไรมาบ้าง ชีวิตคุณผ่านอะไรมาบ้างนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นความรักที่ดี เข้ามามอบความ รู้สึกที่คุณเคยขาดหายไป หรือว่าคุณขาดเหลืออะไร เขาจะเข้ามาเติมเต็มให้ณตรงนั้น นะคะ คุณอาจจะ มองไม่เห็นน่ะ ณ ช่วงเวลาที่คุณกำลัง มืดมนนะคะ ณ ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า มันแย่อะ จริงๆแล้วไหม คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง พลังคือ มีพละกำลังที่ มันมากกว่านั้น มันล้นอยู่ในตัวคุณนะคะ เพียงแค่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าจะปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอบ้าง ถ้าจะปล่อยให้ตัวเองแบบได้พักผ่อนบ้าง ไม่อยากต่อสู้บ้างในบางครั้งก็ไม่เป็นไร แต่อย่านานนะคะ อย่านาน เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่โชคดี เกิดมาพบเจอแต่ความโชคดีอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม ความผิดหวังเสียใจมันเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ไม่ใช่แค่กับเราคนเดียว ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมาเจอกับตัวเรา เราก็สัญชาตญาณเดิมเลยค่ะ เราเป็นคนที่เข้มแข็ง เราเป็นคนสดใสร่าเริงนะคะ ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างออกไปได้โดยง่าย ออกไปได้โดยเร็วอยู่แล้วนะคะ ยังไงซะ คุณจะจมอยู่กับ เรื่องราวแบบนี้ได้ไม่นานนะ ฟ้าหลังฝนสวยสดใสอยู่เสมอนะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันนะ ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ เนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้ค้นพบตัวเองในที่สุดและความต้องการในใจลึกๆของตัวคุณเอง คุณจะได้รู้นะคะ คำตอบที่แท้จริงที่จะเข้ามา เป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณ ในเรื่องราวนี้ ถ้ามันเป็นในเรื่องของรักต่างวัย ความรักที่มันไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้ คุณรู้อยู่แล้วนะคะ พิมพ์คงไม่ต้องบอกว่า เขาทำยังไงกับคุณ พฤติกรรมของเขาสื่อไปทางไหน จริงใจหรือไม่จริงใจ อันนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะคะ คุณอาจจะโดนโกหก โดนหลอกลวงมาเยอะ โดนปิดหูปิดตาในบางเรื่อง บางครั้งก็โกหกทั้งๆที่ตัวเราเองก็รู้ด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าเราไปเจอในเรื่องที่มันสกปรก ทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ สกปรกแบบ ทำอะไรที่แบบเรื่องที่ถ้าใครเชื่อนะคะ ก็ มันมีในเรื่องที่ เอาของเราไปโดยการที่ใช้เล่ห์ใช้เล่ห์ใช้กลใช้มนต์ใช้คาถา อย่างนี้ได้ด้วย สิ่งที่คุณพบเจอมาคุณอาจจะเหนื่อยล้ามามากๆแล้ว มันเป็นพายุอะค่ะ โหมเข้ามาในตัวคุณทุกๆอย่าง ความรักของคุณอาจจะเป็นแบบ คนที่ เรารู้ว่ามันไม่มีทางที่มันจะ happy ending ได้ ไม่มีทางที่จะลงเอยได้ดีๆอะค่ะ เรารู้อยู่แล้วเพียงแต่ตัวเรานะตอนนั้นอะ หรือตอนนี้ที่คุณพบเจออยู่อะค่ะ คุณอาจจะคิดว่าดีที่สุดแล้ว มันดีที่สุดแล้ว แต่จริงๆแล้วชีวิตคุณดีได้กว่า ดีได้มากกว่านี้นะคะ เพียงแค่ ถ้าวันไหนพลังในตัวคุณถูกปลุกขึ้นมา วันนั้นนะคุณจะมองว่า จริงๆแล้วชีวิตคุณมันไปได้ดีกว่านี้ มันไปได้สวยกว่านี้ แล้วสิ่งดีๆรอคุณได้มากกว่านี้ มันอยู่ในช่วง ระยะทางที่คุณจะจำเป็นจะต้องเลือก คุณจะต้องเลือกให้ดีนะคะ แต่ทางที่คุณเลือกมันจะปลอดภัยกับคุณอยู่แล้ว คุณจะได้รับการช่วยเหลือ นะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างของคุณที่เขาคอยอยู่เคียงข้างคุณ คนที่อยู่เบื้องหลังของคุณ คนที่หวังดีกับคุณจริงๆ อย่าไปสนใจคนที่ คือเราจะไม่ให้ค่ากับคนที่ เรียกว่าคอยบั่นทอนเรา คอยลดความมั่นใจของเราลง เราก็ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ เอาคนที่หวังดีกับเราจริงๆ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า มันมีใครสวมหน้ากากเข้าหาเรา มันมีใครแบบ แกล้งทำดีกับเรา เพื่อที่เขาจะได้แบบหักหลังเราในตอนที่เราเผลออะ ขอให้ทุกคนแบบ หลีกหนีให้ห่างนะคะ เชื่อเซนส์ตัวเองนะ คุณกำลังจะได้รับความช่วยเหลือออกจากตรงนี้แล้ว หรือตัวคุณเองอะสามารถช่วยตัวเองออกจากตรงนี้ได้แล้วนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าให้คุณเตรียมแพ็คกระเป๋าได้แล้วนะคะ เตรียมที่จะเดินทางออกสู่โลกกว้างนะ เตรียมที่จะเดินทาง ถ้า คุณอยู่ในช่วงที่คุณจะแบบ ถ้าใครอยู่บ้านเดียวกันอะ แล้วมันอยู่ในช่วงที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะย้ายออกหรือไม่ย้ายออกดี หรือคุณจะกลับบ้านของคุณ หรือคุณจะอยู่กับเขาต่อดี หรือว่า จะจบความสัมพันธ์นี้ไหม ย้ายออกไปไหม ไพ่บอกว่าออกเดินทางได้แล้วค่ะ ออกมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ แสงสว่าง ในชีวิตของคุณมันจะส่องเปล่งประกายขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวคุณจะได้พบเจอในเรื่องราวที่ดี คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ มันเป็นรักที่สบายใจอะ เป็นความรักที่ไม่เร่งรีบ เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีอะไรซ่อนเร้น เป็นความรักที่คุณจะ เรียกว่า ไม่ต้องคอยแบบว่า อดทนนะ ไม่ต้องเก็บงำความรู้สึก คือจริงๆเราอยากจะเป็นตัวเราแบบนี้ เราก็เป็นได้เต็มที่เลยอะ ประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งพิมคิดว่าตัวคุณเองอะ มันมีพลังงานในเนี้ย ความสดใส ความร่าเริง ความสุขที่คุณมี ดึงมันขึ้นมานะคะ พิมมั่นใจว่าคนที่กำลังเลือกหรือกำลังสับสนอยู่ณตอนนี้ กับเรื่องราวที่คุณพบเจออยู่ คุณจะหาทางออกได้ โดยเร็ววัน คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะกำลัง คุณคงจะสับสนอยู่ อยู่ในระหว่างทางเลือกนะคะ ที่คุณจะต้องเลือกเดินไป บางครั้ง คำว่าครอบครัว มันก็ เรียกว่ายังไงล่ะ คำว่าครอบครัว จริงๆตัวเราเองเป็นได้ทั้งพ่อและแม่ให้ลูกนะคะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีพ่อมีแม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ต้องพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ได้ เพียงแค่เรามีความรักพร้อมที่จะมอบให้อยู่ตรงนี้ เขาก็คงไม่รู้สึกขาดหายอะไรไป บางคนที่ยังอดทนอยู่เพราะตั้งใจเก็บรักษาคำว่าครอบครัวของตัวเองไว้ ยังทำใจไม่ได้ ยังแบบ เรียกว่ายังกลัวที่จะไปเผชิญหน้าชีวิตด้วยตัวเอง ไม่มั่นใจกับทางเดินข้างหน้านะคะ แต่ถ้าคุณออกมาได้ โชคลาภรอคุณอยู่ คุณจะได้พบเจอคนใหม่ คนที่ดี คนที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเป็นการบังเอิญเจอกัน แล้วเป็นความรักที่สบายใจ ไม่เร่งรีบอะไร แต่เป็นความรักที่มันสบายใจมากขึ้น เมื่อคุณแบบ ได้คิดทบทวนทั้งหมดทั้งมวลน่ะ คุณจะแบบ มันจะดีขึ้นนะคะ คือมองเห็นไหมคะ คือมันจะดี คือมันจะเปลี่ยนไปอ่ะ มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วมันจะส่องสว่างขึ้นมาทันทีเลยกับชีวิตของตัวคุณ ตอนนี้ทุกคนอาจจะเศร้า อาจจะแบบ ถ้าไม่เศร้าก็เป็นอะไรที่ ไม่กล้าตัดสินใจ กล้ากลัวๆ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง แต่ว่า ตอนนี้คุณเป็นอย่างนี้อยู่ แต่ในอนาคตอีกไม่นานนะคะ ประมาณ 3 เดือนครึ่ง คุณจะได้พบได้เจอ ศักยภาพในตัวของคุณเองนั่นแหละ เขาจะดึงคุณออกมาเองนะคะ เดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้ในที่สุด พิมพ์จะไม่ขยายเรื่องราวว่าคุณไปพบไปเจออะไรมา แต่หน้าไพ่ที่พิมพ์เห็นน่ะ อยากจะให้คุณ ไม่ต้องกลัวการเดินไปข้างหน้า นะคะ การสูญเสียมันไม่ใช่ว่าอยู่กับเรานานนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกคนเคยสูญเสีย ทุกคนเคยผ่านนะคะ พิมพ์ไปเจอคลิปหนึ่งที่เป็น น้องที่ ล้มอะค่ะ ล้มแรงมากด้วย แล้วเขาก็บอกแม่เขาว่า คุณแม่คะ หนูล้มแต่หนูไม่ร้องไห้เลย ซึ่งแม่เขาก็บอกว่าใช่ เพราะว่าหนูโตแล้ว แล้วหนูก็เก่งแล้วนะคะ น้องก็บอกว่าใช่ค่ะ เพราะว่าเราล้มได้แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ คือมันเป็นคำพูดในคลิปที่มันเป็นแบบ เป็นคำพูดที่ปกติทั่วไปอะค่ะ แต่แบบพอเด็กพูดอย่างเงี้ย เหมือนเด็กกลับมาสอนเราอีกทีนึงเลยอะค่ะ มันเป็นอารมณ์แบบ เราล้มได้ แต่เราก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ โดยที่เขาไม่ร้องไห้อะ คือบางครั้งแบบ ตอนที่พิมพ์เลื่อนเจอคลิปนี้มันก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วเราก็ศักยภาพในตัวเรา แล้วเราผ่านอะไรมามากมาย ประสบการณ์ชีวิตเราล้มมากี่รอบนะคะ เราก็ผ่านมันมาได้ในที่สุดนะ พิมพ์ก็เลยอยากให้ทุกคนอะ คิดแบบ ลองถามตัวเอง ลองมีสมาธิ มีสติอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ มองลึกลงไปในจิตวิญญาณของตัวเราเองนะ ใช้สติสัมปชัญญะนะคะ ทั้งหมดของเรา อยู่กับตัวเราเองให้มากๆ บางคนน่ะ ออกมาได้เพราะว่าผ่านความทุกข์มาเยอะ ความกดดันมันเยอะ จนเรารู้สึกเหนื่อย พอเหนื่อยมากๆ สัญชาตญาณของคนมันจะสลัดความทุกข์นั้นออกมาด้วยตัวเอง แต่ว่าบางคนความเข้มแข็งไม่ถึงขนาดนั้น ไม่สามารถที่จะสลัดความทุกข์ออกได้ด้วยตัวเอง ก็อาจจะนานหน่อย ทรมานนานเลยนะคะ แต่ในคลิปนี้นะ คนที่มาเจอในคลิปนี้ เมื่อกี้พิมพ์ยกตัวอย่าง แต่คนที่มาพบเจอคลิปนี้ คุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่สตรองมากๆ เข้มแข็งสุดๆ เป็นคนที่สดใสร่าเริงแล้วมีพลังงาน เรียกว่าพลังงานแบบ ความเฉิดฉาย ความเข้มแข็ง อยู่ในตัวเองมากๆเลยนะคะ คุณจะ ไม่พบเจอในเรื่องที่คุณจะต้องจมดิ่งอยู่นานๆแน่นอนนะคะ ประมาณนี้ ขอให้คุณเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ เป็นแสงสว่างในชีวิต ให้กับตัวเอง แล้วก็กับคนอื่นๆรอบข้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่จะผ่านเข้ามาในอนาคตของคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจนะคะ เป็นความรักที่ โคลเวอร์เนี่ย เป็นรักแท้ได้ไหม ก็ มันเป็นความรักที่ดีอะค่ะ รักที่ไม่ทำร้ายกันน่ะ รักที่คุณจะไว้ใจเชื่อใจได้ นะคะ มันสามารถพัฒนากันได้ แล้วอาจจะเป็นคนต่างชาติอีกเช่นเคยนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติเช่นเดียวกันที่แบบมาพบมาเจอคุณ หรือตัวคุณเองเนี่ยมีการแบบเดินทางข้ามประเทศ ข้ามประเทศ ข้ามทวีปไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วบังเอิญไปพบไปเจอกัน ประมาณนี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เป็น random ที่มาเล่าหน้าไพ่สู่กันฟัง และเป็นครั้งแรกที่พิมพ์ใช้ ไพ่เลอนอมองในการ อ่านทำนายพลังงานนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม คอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ย ผ่านพ้นทุกเรื่องราวไปได้นะคะ ด้วยความเข้มแข็งใช้สติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะ ขอขอบคุณ เมื่อกี้พิมพ์พูดหรือยัง อันเอาใหม่ <laughs> ขอขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดถูกใจ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับพิมพ์เสมอมา และตัวพิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เรื่อยไปเช่นเดิมเลย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ